มาดูครับ
ทีเด็ดมาแล้วครับ กระพริบตาไม่ได้ครับ ใครอยู่ใกล้หยิบมือถือเตรียมพร้อมครับ
ใครอยู่หลังรถต้องระวังครับ เดี๋ยวไม่ยอมครับ
เฮ้เฮ้ โอ้แรงจริงๆเดี๋ยวละทุ่ง พอยังพอยัง พอได้ยังลูกพี่ โอ้ยพอไว พอไวจังดูพี่ดูกล้องว่ะพี่ดูกล้อง <laughs> ไป
รถนี้เหลือกี่คัน รถนี้เหลือกี่คัน
ดู นักข่าวนักข่าวนักข่าวเออ
วันนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
อ่า
วันนี้รู้สึกว่าเทเร็วเป็นพิเศษครับ
อะไรนะ
เออ วันนี้รู้สึกรู้สึกเทเร็วเป็นพิเศษครับ
อ่า ครับ
ทำทำงานตั้งแต่เช้านะครับ
อ๋อ
ก็ยังไม่ได้เด็กไม่ได้กิน ยังไม่ได้กินนะครับก็วันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมกันวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณที่คนที่ชอบปิดบังนะครับ
แบบไหน
ขอบคุณ คนที่ชอบปิดบังไงเออ คนคนทำไม่ได้พูดคนพูดไม่ได้ทำ อะไรครับ ทำอะไรครับ
ทำอะไรทำทำอะไรไม่รู้ไม่รู้
สรุปสรุปคืออะไรครับ ก็วันนี้ก็รู้สึก
ทำอะไรทำอะไรฮะ
รู้สึกภูมิใจนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ตัวหลักในงานนี้ที่เกิดขึ้นก็คือพี่วุฒิดัมซิ่งดินด่วนแล้วก็เสียอันอีสานใต้ดัมแต่งแล้วก็แล้วก็ผมสามคนนะครับเริ่มจุดเริ่มต้นที่ได้มาสร้างตรงนี้ ถ้าตีมูลค่าทั้งหมด ผมว่านับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วนรถโคตรเยอะเลย
นับไม่ถ้วนจริงๆรถเยอะมากอันนี้คือเราทำด้วยใจนะครับเราทำด้วยใจทำให้กับคุณยาย แต่จุดๆๆไม่พูดดีกว่านะครับ คือพวกผมทำ บางคนก็ชอบก็มีไม่ชอบก็มีนะครับผมก็เข้าใจนะครับเรื่องแบบนี้นะครับก็ นี่ก็ตีไปเลยนี่เฉพาะดินอ่ะตีไปมูลค่าตีไปคันละเท่าไหร่ สามร้อยห้าสิบไหม สามร้อยห้าสิบไปอ่าสามร้อยห้าสิบนะครับ ประมาณร้อยกว่ารถ แล้วก็ปูนอีกนะครับ ปูนเป็นร้อยลูกบล็อกเป็นร้อยลูก นะครับ
เฮ้ย รถรถรถอยากรถอยากเทแล้ว
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรผมร้อน ก็ขอบคุณทุกท่านแล้วก็ทีมงานมอไซค์ด้วยนะครับทีมงานรถกระบะด้วยนะครับ มาหมดนะครับสายบุญไม่ว่าแต่ ทุกๆทีมงานนะครับที่ได้มาร่วมบุญกันวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่าน
เชิญชวนด้วยเชิญชวนด้วยครั้งหน้า
แล้วก็ วันที่สิบสี่ กันยา ที่บ้านผมนะครับที่วัดบ้านสามโคครับที่เดิมนี่นี่ก็ไปร่วมนี่ก็ไปร่วมมาแล้ว มงคลสาวก็ไปร่วมแล้วเสียตีไปมาหมดเสียตะ เสียมอน ไปมาหมด หมด แล้วก็เจอกันครับวันที่สิบสี่ที่วัดบ้านสามโคนะครับ ใช่บอกบุญนะครับ บริจาคอิฐหินปูนทรายเข้าวัด ทางนู้นเต็มที่ครับ วันนั้นเพราะว่ามันไม่ใช่ถนนใหญ่อย่างนี้เนาะก็ ตรงนี้นะครับผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ คือการจราจรนะครับ อ่าหลบหน่อยครับหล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 บมามามาการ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 บังหน่อยการการบังหน่อยร้อนร้อนการการบัง
อ่า หันหน้ามานี่หันหน้ามาฝั่งนี้อ่าหันหน้ามาฝั่งนี้
ตบมือนะ
เอ๊ะ ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณทีมงาน
คุณช็อตเด็ดอะ
นะครับ ทีมงานทุกทีมงานนะครับ
อ่า
สารคามนะครับนี่ครับเสียท็อปแท็บนะครับนี่มาไกลเหมือนกันครับเสียท็อปแท็บเสียท็อปแท็บก็มาไกลเป็นพอสมควรใช่ไหม
มาไกลคันที่มาไกลที่สุดคือชลบุรี
ชลบุรี
โกบอยโกบอยร้อยเรื่อง
อ่ามีมาชลบุรีก็มานะครับแล้วก็ ร้อยเอ็ดอ่าร้อยเอ็ดยะโส
นี่นี่ไกลเหมือนกัน
ศรีสะเกษ ศรีสะเกษมาหมดครับมามากันหมดขอให้แต่
ไม่หมดน้อยใจนะ
อ๋อ บ้านกรวดบ้านกรวดโอ้
น้อยใจนะ
บ้าน
อ่
นะครับเสียมิ่นนะครับพี่มิมพี่มิมนะครับบ้านกรวดก็มาเสียติน นะครับทีมงานช่อง YouTube ของพวกเราก็
ท่านทุกท่าน
ทุกท่านเลยเอาพูดง่ายๆทุกท่าน ก็พวกผมก็นับไม่ถ้วนแล้วเนาะเราทำบุญ
นี่นี่พี่ใหญ่มานี่นี่ นี่พี่ใหญ่
นี่นี่นี่เลยครับมามาครับ
ใหญ่มากพี่ใหญ่
นี่ก็คือ
คนพ่องานพ่องาน
ตัว พ่องานนะครับ
ทุกคนทุกคนเป็นเจ้าภาพครับ
อ่าทุกคนทุกคนดีกว่า
ผมผมไม่อยากว่าผมเป็นพ่องาน
ไม่ใช่เช่าภาพเขาเรียกพ่องาน
พ่องาน
อ๋อพ่องาน
เออ
ไม่ใช่พ่อคนบอก
ถ้าเป็นหนังจีนก็เรียกแม่ทัพ
อ่
เออ
อ่า
า
อ๋อแม่ทัพ
แม่ทัพหนึ่งเอ้ยไม่ใช่
แม่ทัพ อันนี้รองแม่ทัพ
ใช่แล้วก็เสียอันอีก
อ่า
เดี๋ยวเสียอาร์ตอีก
คนหนึ่ง นะครับก็ไม่ได้มาแล้วก็ขอขอบคุณทางอำเภอนะครับทางอำเภอทางเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานนะครับของอำเภอลำดวนนะครับขอขอบคุณจริงๆครับวันนี้ก็ งานก็เริ่มลุล่วงไปด้วยดีนะครับก็ไม่มีอะไรติดขัดอะไรนะครับเราก็มาด้วยใจกันนะครับ
ด้วยใจ
ใช่
แต่ว่าเสียงเขาให้หยุดหกโมงแล้วครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
รอรถเขาให้เทต่อ
รถให้เทแต่เสียงเราก็หกโมง
เสียงก็ หกโมง
จอดกลับบ้านนะครับตามนั้น หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวผม
โอเค
ไปจับนมโคโยตี้ก่อนเอ้ย
ถามอะไรถามอะไรถามอะไรหยุมหัวถามอะไร
สุดยอด
ยมหัวไปแล้วครับโอเค bye bye ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกช่อง
เอาจังเหี่ยวจะกลับแล้ววะ
กลับแล้วครับ
จังเหี่ยวแล้วกลางคืนมีอะไรไหม อย่าเพิ่งกลับ
ท่านท่านนายกก็ฝาก
ถามว่าตอนกลางคืนจะมีอะไรไหมไม่มีแล้วเขาไม่ให้เลย
ต้องตั้งไฟไหมเอาไฟมาแล้วนี่ เขาไม่ให้เขาให้หกโมง
เขาให้หกโมงเหรอ
นี่ก็เป็นเสียงจากช่างเอี๋ยวครับ ตัวจริงเสียงจริง
เอาโทรมา
โอ้เอาไฟมาเร็ว
ไม่เป็นไร
โอเค
เปิดได้ไฟแต่ว่า